โอ้ยเจ้าหนูคาปิบาร่าคาปิบาร่าอยากกินปลาคาร์ฟเหรอ
ไม่อิ่มเลยครับพี่โฟล์คเลี้ยงย่าผมเยอะๆหน่อย
พี่โฟล์ค เฮ้ยเราเจองูด้วยนี่มันคืองูอะไรเนี่ย อุ้ยพี่โฟล์คนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้ว้าวเต่ายักษ์ครับเพื่อนๆโอ้โห
กุลิกุลิขอให้เต่า เดินแล้ว
R S D J.
พิกาบู
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
พี่โฟพี่โฟวันนี้พวกเรามาเที่ยวที่สวนสัตว์ Exotic Pet Khonkaen กันนะครับ อ่าวันนี้พี่เฟียสมากับพี่โฟด้วยนะแล้วพอสไปไหนอ่ะ
นอนอยู่
โอ้เสียดายจังเลยพอสไม่ได้มามาเด็กๆมาเอาอาหารให้สัตว์กันไปพวกเราเข้าไปข้างในกันเลยนะ พี่เฟียสดูดิมีตัวจิงโจ้ด้วยเห็นไหม
โอ้จับได้
เอ้ยจิงโจ้น้อยอยู่ในถุงหน้าท้องของแม่ของเขานะครับ
เปิดประตู
อุ้ยเราเข้ามาเราเจอตัวอะไรเนี่ยมาต้อนรับเราเลย นี่พี่หนูยักษ์คาปิบาร่าหนีออกไปแล้วอุ้ย เขาหนีออกจากบ้านเขาอะพี่เฟียสพี่เฟียสเร็ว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 ต้อนเขาเข้าไปในกรงเหมือนเดิมไปไปไปเฟียสเข้าไปเลย อุ้ยนี่ไงเจ้าหนูคาปิบาร่ามันจะเล่นน้ำแล้วพี่โฟก อุ้ย มีปลาคาร์ฟด้วยอะ โอ้ยเจ้าหนูคาปิบาร่าคาปิบาร่าอยากกินปลาคาร์ฟเหรอ อุ้ย อุ้ย พี่เฟียส เขาลงน้ำไปแล้วอุ้ย สงสัยเขาร้อนใช่ป่าวอยากแช่น้ำ นี่
ใครอยากกินปลา
พี่เฟียสเราลองให้อาหารเขาไหมเราเอาหญ้าให้เขาสัก
เฮ้ย
อันนึงนะ
มา
เอ้าอุ้ยมาสองตัวเลยโอ้ยอาอาให้เขากินหญ้าหน่อย
จับได้ไหมอ่ะ
จับได้จับได้ลองจับดู จับลงหัวเขานี่ <laughs> น้องน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลยใช่ป่ะ นี่โอ้ยตัวนั้นอ่ะว่ายน้ำชิวเลยพี่โฟกลองยื่นให้ตัวนั้นดิ เขากินไหมอ่ะ โอ้กินไหมอ่ะ เอ้ย <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ เอ้าเป็นไงพี่หนูอิ่มเป้า
ไม่อิ่มเลยครับพี่โฟล์คเลี้ยงย่าผมเยอะๆหน่อย
อะไรพี่หนู พี่หนูอยากกินหญ้าอีกเหรอ พี่เฟียสพี่เฟียสเอาหญ้าให้เขากินอีกหน่อย เออมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งอุ้ยอยู่เนี่ยน่าจะมีหลายตัวเลยนะแล้วตัวนั้นน่ะไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลยแสดงว่าเขาร้อนมากเลยนะครับเขาไปนอนเล่นอยู่ในน้ำ
มาดู
อะไร
ดู
พี่โฟกเจอตัวอะไรเหรอครับ มาพี่เฟียสตามเฮียโฟกมา เอาพี่หนูยักษ์ก็ตามพี่เฟียสไปด้วยนะครับไว้พี่โฟกเจ้าหนูยักษ์มันตามพี่โฟกมาตลอดเลยอะอุ้ยพี่เฟียสเราเจอนกยูงด้วยครับนี่ตัวนี้สวยมากเลยอะเอ๊ะแล้วนกยูงมันกินหญ้าเปล่า ไหนลองป้อนเขาดูดิว่าเขากินหรือเปล่า พี่นกยูงกินเปล่า อุ้ย งงงงเขางงอ่ะพี่โฟล์คพี่โฟล์คนี่คือบ้านของใครเนี่ยบ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะโอ้บ้านเขาสูงมากเลยนะ ไหนเราลองเข้าไปข้างในดูดิพี่โฟล์คพี่โฟล์ค พี่โฟล์คเบาๆหน่อยพี่โฟล์คพี่เฟียสมาม่าเห็นตัวอะไรอยู่ตรงนี้ข้างๆเนี่ย มันมาเกาะอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยมีนกน่ารักเต็มเลย <laughs> นกอะไรเนี่ย จ๊ะเอ๋ <laughs> ไปพี่เฟียสเข้าไปข้างในกัน
มา
อุ้ยนี่เป็นบ้านของใครเนี่ย
มาล่ามเข้ามา
อุ้ยบ้านคาปิบาร่าเหรอ
แค่เข้ามาไอเล่น
ตายแล้วพวกเราปล่อยคาปิบาร่าเข้ามาในบ้านของเต่าหรือเปล่า อุ้ยนี่น่าจะเป็นบ้านเต่าใช่ไหมพี่เฟียส
บ้านเต่า
อุ้ยนี่ไงมีน้องเต่าด้วย
มันมีนกด้วยนะ
อุ้ยน้องเต่ากำลังกินหญ้าอยู่สองตัว อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะใครอยากลองจับ อู้เฟียสจับเต่าดูนะอุ้ยเต่าน่ารักมาก นี่มีกระท่อมเล็กๆอยู่ข้างในนี้ด้วยผมมาแอบเข้าไปดูข้างในดีกว่าในกระท่อมมีใครอยู่ในบ้านหลังนี้นะ
มีพี่เบิ้ม
เฮ้ยพี่เบิ้มคือใคร
ขึ้นเลย
พี่เบิ้มเหรอเว้ยมีพี่เบิ้มพี่เต่าด้วยสวัสดีครับพี่โฟกพี่โฟกมาหาพี่เต่าพี่เต่าดีใจมากเลย อุ้ยเต่าตัวนี้สีสวยมากเลยอ่ะดูขาเขาออกสีส้มๆนะครับ อุ้ยมันเดินมาหามาม่าแล้วพี่เต่า พี่โฟกหมามาว่าพี่เต่าเดินเร็วอยู่นะใครกันนะบอกเราว่าเต่ามันเดินช้าจริงๆแล้วมันเดินเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูดิ
มันสามารถกลายเป็นเดอะแฟลชได้ด้วยนะ
นั่นไงนั่นไงตัวนั้น มันกำลังเดินมาหาพวกเราแล้ว อุ้ยเฟียสมันมาทักทายพี่เฟียสแล้วครับ มาพี่เต่า มาหาเฟียสหน่อยเร็ว
นกยูงกับนกยูง
ฮะ อะไร
กับนกยูง
พี่เฟียสเจออะไรอุ้ยนี่คาถาพิเศษหรือเปล่า
จับได้ไหมอ่ะ
หางของนกยูงใช่เปล่าพี่โฟก อุ้ยสวยมากเลยอ่ะเฮ้ยดูดิดูดิแอบดูเจ้าเต่าสองตัวนี้เขากินหญ้าที่เราป้อนให้สองตัวเลยนะ พี่เต่าไม่แย่งอาหารกันนะคะแบ่งกันนะ
กุลิกุลิขอให้เต่า เดินแล้ว
ดูไปดูมาเต่าสองตัวนี้เหมือนฝาแฝดเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นไงตัวนั้นก็กำลังเดินมาหาพี่เฟียส
อันนี้แมว
เฮ้ยตัวนั้นน่าจะเป็นเพื่อนเขานะถ้าแม่เขาน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะคะพี่เฟียส
ตัวนี้เหรอ
เขาเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยน่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับ ป้าพี่เฟียสเราออกมากันเถอะแล้วระวังนะระวังเหยียบเออคาปิบาร่านะครับเฮ้ยน่ากลัว อุ้ยเด็กๆจะไปไหนกันน่ะ อุ้ยพี่เฟียส พี่โฟกเขาไปไหนอะ เขาน่าจะไปดูอะไรสักอย่างป่ะพี่เฟียสตามพี่โฟกมาวาย อุ้ยพี่โฟกนี่มันตัวอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้ว้าวเต่ายักษ์ครับเพื่อนๆโอ้โห เออเจ้าหนูยักษ์ตัวนี้แอบมากินข้าวกับพี่เต่าอีกแล้วอ่ะเฮ้ยดูดิโอ้โห ดูมีเต่ากี่ตัวพี่เฟียสช่วยมามานับหน่อยได้ไหม ไหนไหนพี่เฟียสนับเลขถูกไหมเนี่ย
หก
มีกี่ตัว มีแปดตัวเหรอใช่เหรอไหนนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกตัวแล้วอีกสองตัวอยู่นั่นนั่นเจ็ดแล้วก็ตัวอีกตัวนึงล่ะ ตัวนั้นอีกแปดอยู่กับเพื่อนๆนะครับ โอ้โหดูดิเจ้าเต่าตัวนี้กระดองมันใหญ่มากเลยครับ
มาพี่โฟล์คจะขี่รถไปก่อนนะ
โอ้ยพี่โฟจะขี่เต่าไปโรงเรียนเลยเหรอ โอ้ยตัวใหญ่มากๆเลยเฟียสมาลองขี่เต่าดูบ้างไหม เอาขี่ได้ขี่ได้ลองดู วินี่ไงมีอุโมงค์เต่าด้วย ในอุโมงค์นี้มีเต่าปะครับไม่มีเลยแล้วเต่าอีกตัวนึงอยู่ไหน นี่ไงมาเจอแล้ว เจ้าเต่าอยู่ตรงนี้นี่เอง ไอ้พี่โฟ พี่โฟจะขี่เต่ากลับบ้านเหรอว้ายพี่เฟียส <laughs> พี่เฟียสขี่เต่าไปไหนขี่เต่ากลับบ้านเลยไหม มาม่าเจอลูกเต่าตรงนี้ด้วย
มันมีเก้าตัวไม่ใช่หรอ
เออ เอ้ยมีลูกเต่าตรงนี้ด้วยแสดงว่าเขามาแอบนักท่องเที่ยวหรือเปล่า อุ้ยนี่ใครเนี่ยหน้าตาคล้ายหัวหอมเลยอะใช่น้องหมาชิวาว่าหรือเปล่า อุ้ยสวัสดีนี่เขาน่าจะเป็นหมาชิวาว่าเป็นเพื่อนหัวหอมหรือเปล่าครับพี่โฟกดู ตัวนี้มีนกด้วยว้าย โอ้ยน้องร้องเสียงดังมากเลยอะครับโอ้โหพี่โฟกเราเจอเต่ายักษ์ด้วยเต่าสีดำกระดองใหญ่เหมือนตัวนั้นเลยใช่เปล่าในกรงอะ
ตายแล้วเหรอ
เออเขาน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหลายปีเลยนะ พี่โฟก เฮ้ยเราเจองูด้วยนี่มันคืองูอะไรเนี่ยงูหลามไพทอนหรือเปล่างูตัวเนี้ยเขากินหนูเก่งมากเลยนะ นี่ไงพี่โฟกมีงูสีนี้ด้วย สีน้ำตาลนะคะพี่โฟกชอบสีไหนอะระหว่างสีนี้กับสีนู่นชอบสีไหน
ขาว
สีขาวไหนสีขาวไม่เห็นมีเลยอุ้ยนี่ไงตัวนี้เป็นลายวัวเลย นี่ไงเพื่อนๆเห็นเปล่า โอ้ยเขานอนหลับอ่ะนี่ไงพี่โฟกมีตัวสีเหลืองด้วยตัวเล็กๆตัวนี้น่าจะมีพิษหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยไปดีกว่าหมากลัวงูมากเลยครับ พี่โฟกดูดิเจ้าน้องหมาตัวนั้นมันอยากกลับบ้านด้วยกับเราพี่หมากลับไปกับเราไหมเอาพี่หมาจะออกถนนแล้วเนี่ยสงสัยเขาอยากไปหาพี่หัวหอมหรือเปล่าพี่โฟก เอาดูดิ เจ้าหมาตัวเนี้ยมันตามเรามาพี่โฟก ดูมันจะทำอะไรเอาเห็นไหมเขาฉี่ใส่ล้อ
หนูจะไปดูหนูนะ